โอเค วันนี้มาขึ้นเวที Amazing Thailand Countdown 2026 วันนี้จะมีโชว์อะไรบ้าง แล้วก็มีความพิเศษอะไรบ้างเอ่ย
ก็ความพิเศษอะไร
ก็ความพิเศษของพวกเราในวันนี้นะครับ แน่นอนว่าพวกเรามาจาก 52 Arena ดังนั้นเนี่ยพวกเราทั้ง 52 คนนะจะเสิร์ฟ passion ของคนรุ่นใหม่ แล้วก็พวกเราจะขนทัพพวกเราทั้งรายการทั้ง 52 คนเนี่ยมาเสิร์ฟโชว์สุดอลังการที่กลางไอคอนสยามเลยครับผม
แน่นอนว่าถึงแม้จะเป็น 52 คนที่เป็นศิลปินหน้าใหม่นะครับ แต่ทั้งความสามารถร้องและเต้นเอามาเสิร์ฟแน่นอนครับผม
มีความพิเศษอื่นๆที่อยากให้แฟนๆ รอติดตามไหมคะ มีโชว์เซอร์ไพรส์อะไรที่แบบทำมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย
ก็จริงๆแล้ว เราแทบจะเป็นที่แรกเลยเนาะที่มีศิลปินขึ้นพร้อมกันเยอะขนาดนี้ทั้ง 52 คนนะคะ
แล้วก็เป็นงานแรกเลยครับที่พวกเราเนี่ยได้ใช้เพลงธีมรายการมาโชว์ให้ทุกคนดูว่าพวกเราเนี่ยมีอยากจะแสดงออก อยากจะแสดงศักยภาพของพวกเราอย่างไงนั่นเองครับ
ใช่
ซ้อมกันนานไหมคะ 52 คนมันต้องแบบรวมตัวกันแบบไหนอะ
จริงๆ 52 คนนี้รวมตัวกันยากมากค่ะ ก็เลยเรียกได้ว่าระยะเวลากระชั้นชิดแต่ทุกคนมีศักยภาพของตัวเองอยู่แล้ว ใช่ ก็เลยระยะเวลากระชั้นชิดเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกับพวกเราเท่าไหร่ใช่ไหมทุกคน
ใช่ แต่คือว่าถ้าพูดถึงเรื่องเคมีเนี่ยคือเรามีเคมีกันมาตั้งแต่รายการแล้วอะค่ะ เราแบบแข่งกันมา3 mission คืออยู่กันมาแบบค่อนข้างที่จะนานมากก็เลย อาจจะไม่ต้องจูนเยอะ
รักกันเนอะ
ใช่รักกันแล้วก็แบบเหมือนเคมีมันตรงกัน passion หลาย ๆ อย่าง skill ทุกคนแบบพอกันนะคะมันก็เลยแบบเราซ้อมได้รวดเร็วแล้วก็ flow มากค่ะ
ใช่
โอเคซ้อมมานานเนี่ยวันนี้จะขึ้น stage กี่ชั่วโมงคะ
จริง ๆ อยากขึ้นสัก3ชั่วโมงนะคะ
3 ชั่วโมง
โอเคถ้างั้นให้แฟนๆรอติดตามเนาะ
ใช่
โอเคค่ะแล้วต่อไป พี่อยากให้ recap ปีที่ผ่านมา เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นแต่ละคนของวงก็ได้ ว่าปีที่แล้วผ่านพบเจออะไรกันมาบ้าง
ก็จริงๆฝากรายการไว้เลยแล้วกันนะคะ ก็คือพวกเราเนี่ยทั้ง 52 คนนะคะ เรามาจากรายการ The 52 Arena เราก็คือเป็นผู้เข้ารอบตั้งแต่ 156 คน จนมาเจอกับทั้ง 3 mission นะคะ เป็น mission กลุ่ม แล้วก็ได้เจอกับกรรมการที่แบบค่อนข้างที่จะโหดมากทั้งแบบพี่แก้มวิชานีนะคะ พี่ปูแบ็คเฮพี่เบนข้าวขวานครูกรอัตตา แล้วก็ชัยนาดอนะคะ แล้วก็พวกเราผ่านกันมาทั้ง 3 mission เลย ก็รายการของพวกเรานะคะ สามารถย้อนดูได้ทาง YouTube ชื่อว่า Project 52 นะคะ หรือว่าแอป VIU แล้วก็ True Vision ค่ะ ก็เป็นรายการที่อยากให้ทุกคนไปดูนะคะ สนุกมากๆ เป็น Survival เพื่อหาศิลปินเดี่ยว
ใช่
ใครอยากจะเล่า moment ที่ตอนแข่ง ขันบ้าง มีอะไรที่ประทับใจบ้างเอ่ย มีไหม
ก็ moment ที่ประทับใจในรายการนะคะก็คือในแต่ละโชว์เนี่ยพวกเราจะได้เพลงที่มันไม่เหมือนกันเลย แล้วก็คนละสไตล์ในแต่ละรอบก็คือเหมือนคนนี้เคยเต้นน่ารักต่อไปได้เต้นเซ็กซี่แล้วต่อไปได้เต้นเท่แล้วก็คือมันเรียกได้ว่าเป็นอะไรใหม่ๆ
ใช่ คือมันก็ challenge ตัวเราเหมือนกัน
ใช่ มันแบบได้อะไรใหม่ ๆ ตลอดเลยค่ะ ก็คือทุกคนเนี่ยเปลี่ยนลุคไม่ซ้ำเลยค่ะ ใช่
ไม่แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งคือ mission ที่ 2 คืออยู่ๆก็ให้เรามา battle กันแบบเป็นเพลงเดียวกันอันนี้ก็แบบเซอร์ไพรส์ผู้เข้าแข่งขันเหมือนกันก็คือตกใจมากใช่อยู่ๆให้แบบสองทีมแข่งเพลงเดียวกัน แล้วก็ทีมไหนทำโชว์ออกมาได้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
แล้วก็สิ่งที่ดีมากๆก็คือการได้ทำงานร่วมกับคนอื่นด้วย ซึ่งแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีพื้นฐานไม่เท่ากัน แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยได้สามารถแบ่งความรู้เออคนนี้ร้องเก่งบ้าง คนนี้เต้นเก่งบ้าง ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมาก ซึ่งเป็นอะไรที่
ผมมองว่าทุกคนนะครับจาก mission ที่ผ่านๆมา ทุกคนมีของแล้วก็มี character ที่ค่อนข้างชัดเป็นของตัวเองครับผมทุกคนเก่งมากแล้วก็ตั้งแต่ mission แรกจนถึง mission สุดท้ายของรายการครับทุกคนมีพัฒนาการและมีศักยภาพที่ค่อนข้างแบบกับพัฒนาก้าวกระโดดมากเลยครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทุกๆ mission ต้องบอกว่าพวกเรา create กันเองนะคะ So we're from the 52 Arena, everyone, and today we're going to perform into the Amazing Thailand 2026 Countdown, and please support us in the 52 Arena in every social media platform, and you can follow us in YouTube for watching the whole mission that we have done. So thank you very much.
โอเค แล้วปีหน้าเราจะมีผลงานอะไรให้ติดตามบ้างคะ ฝากผลงานได้เลย
ได้เลยค่ะ ก็สำหรับปีหน้านะคะ อย่างที่น้องๆบอกกันไปว่าในแต่ละ mission คือทุกคนมี skill ที่แตกต่างกันเนาะบางคนถนัดสายร้องก็ได้ไปลองเต้น หรือบางคนถนัดแรปก็ได้มาลองเต้นเหมือนกันหรือบางคนถนัดเต้นอย่างเดียว
ใช่
ก็ได้ไปทำ skill อื่นๆอีกมากมายนะคะ แล้วพวกเราทั้ง 52 คนอย่างที่บอกว่ามีสไตล์แตกต่างกันทั้ง 52 คนเลย ในปีหน้าเราจะมีโปรเจกต์ Non-Stop Music นะคะ ก็คือเราจะปล่อยเพลงสัปดาห์ละ 1 คนทั้งหมด 52 สัปดาห์เป็น 1 ปีพอดี ใช่
เรียกได้ว่า
ตามกันยาวๆไป
ใช่ค่ะ ก็คือทุกคนทุกคนจะเป็นศิลปินเดี่ยวที่มีความแตกต่างกันมากเลย
ฟังแน่นอน
เลยอยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะ ว่าพวกเราจะปล่อยอะไรออกมาให้รับชมกันบ้าง อย่างนี้ก็คือแรปเปอร์สุดเท่
ครับผม
บางคนก็
ต้องรอต้องรอเนาะ
บางคนก็เป็นสาวแซ่บบางคนก็เป็นหนุ่มแบบ cozy
cozy หนุ่มดอกไม้ใช่
เรียกได้ว่าขอบอกเลยว่ามีแบบแทบจะทุกแนวเลยค่ะ แล้วก็อยากสามารถติดตามพวกเราได้ที่โซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok YouTube นะคะ หรือว่าแอปพลิเคชัน X นั่นเองพิมพ์ว่า The 52 Arena นะคะ รับชมความน่ารักของพวกเราได้
ค่ะแล้วสุดท้ายแล้วค่ะ ให้ฝากแฟนคลับมางานเขาดาวน์นี้
เราเริ่มจากภาษาลาวก่อนเลยดีไหม เพราะว่าเรามี
International fan นะคะ
ใช่ เรามี member เป็นคนลาวค่ะ
ฝากเชิญชวนให้กับแฟนคลับที่อยู่ทางบ้านหรืออยู่ทางประเทศไหนๆมา งานนี้ได้เลยค่ะ
โอเคสุดท้ายนี่ก็ขอฝากให้ทุกคนเนาะหรือว่าไผที่บ่ได้มาก็ฝากสามารถเบิ่งรับชมผ่าน LIVE ได้เนาะเราจะขึ้นโชว์จักหน่อยนี่ตอน5โมง เชิญติดตามกันได้เลย
โอเค
เอาภาษาไทยก่อนไหม
ภาษาไทยต่อภาษาไทยต่อ
ด้วยเดี๋ยวปิดด้วยอินเตอร์
โอเคค่ะ ก็สำหรับ เขาดาวน์สิ้นปีนี้แล้วกันนะคะ ไม่มีที่ไหนยิ่งใหญ่เท่าไอคอนสยามอีกแล้วนะคะ ก็เรามีทั้งโชว์จากคอนเสิร์ตศิลปิน ทั่วน่านฟ้าประเทศไทยหลากหลายแนว มีทั้งโชว์โดรนด้วย โชว์พลุที่เป็นไฮไลท์ในทุกๆ ปีเลยนะคะ ก็สามารถรับชมผ่าน LIVE แล้วก็ถ้าใครอยากเดินทางมาดูสดๆ ให้เห็นกับตาเนื้อนะคะ ก็มาได้เลยที่ไอคอนสยามค่ะ ไม่มีเขาดาวน์ที่ไหนยิ่งใหญ่เท่าไอคอนสยามอีกแล้วค่ะ
ใช่ครับ สำหรับแฟนต่างชาติค่ะ
So at Icon Siam 2026, we have a countdown. So you can come here and enjoy, watch all the shows and all the perform from all the artists around Thailand, which is very famous. And please support us and come watch at Icon Siam Countdown 2026. Thank you.
โอเค เดี๋ยว insert ก่อนนะคะ มองกล้องหน้าเลยค่ะ คนไหนให้ยืนยืดหน้าออกบอกได้เลยนะคะ เรียกน้องได้เลย
ต่อกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ